สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะบานนี้
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องโอปอ
คือเลขพระธุดงค์นะคะ
แฟนเพจนะ
ครับผม
พระธุดงค์ชุดล่างที่
คะเด้อ
FC รอคอยมื้อนี้โอปอก็สิเอามาเปิดเผยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนั้นได้แต่สามตัวบนบ่พระธุดงค์ตัวละแสนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม สามตัวบนครับ ครับ
ปล่อยมาอีกแล้วนะคะเพิ่นอยากสร้างห้องน้ำเนาะค่ะ
เมื่อวานก็คุยกับพระอาจารย์แล้วนะครับเนาะครับมี
อืม เลขอืม
FC ถามถามเยอะนะครับ
แม่นเพิ่นบ่เห็นว่าซั่น
เขาไม่เห็นหรือว่าไงไม่รู้
บ่เห็นว่าซั่น
ครับ ก็ที่มาที่ไปนะครับของพระธุดงค์
มันก็แล้วแต่จังหวะเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นจั่งใดน้อสวัสดีค่ะเลขพระธุดงค์นี่ฝันดีบ่น้อ
เอาก่อนอื่นสวัสดีสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ก็
เอาไปเสี่ยงน่ะ
สำหรับผมเหรอ
อืมฝันดีบ่เจ้า
โอ้ยผมผมไม่ได้ฝันครับ ผมไม่ได้ฝันอะไรเลยนะครับ ก็เป็นเลขพระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ล่างเจ็ดหมื่นนะครับ หลังจากที่สมัยก่อนเนาะเป็นพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ อาจจะจำกันได้นะครับที่ถูกกันนะฮะที่
อืม ก็ ดังเด้ช่วงนั้นน่ะแม่น
ที่ดังช่วงนั้นดังมาพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ติดกิจนิมนต์นะครับ วันนี้ก็น่าจะไปแถวบึงการแถวอะไรนู่นแหละครับ
อืมเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะ
ผม ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ
ก็เลยเข้าไปถ่ายยากถ่ายทำยากแล้วก็เพิ่นก็คนโทรหลายบ่ได้นอนว่าซั่นบ่ให้แจกเบอร์เนาะ
ครับ โอ้แจกเบอร์ไม่ได้ พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้สวดมนต์
ไม่ได้นอนเลยไม่ได้สวดมนต์
นะครับ ไม่ได้สวดมนต์เลย
โทรถามแต่เลขว่าซั่น
ใช่ ครับตอนนี้
เอามีโชคมีลาภจั่งโทรหาทำบุญนำเพิ่นเอา
ใช่ ครับ หลังจากที่ท่านให้มาชุดสามตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ ชุดสามตัว ท่านก็
ตัวใดน้อสามตัวเพิ่นให้มาที่แรก
สามตัวให้มามีศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
ที่ให้มาสามชุดนะ
นะครับ ใช่ พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ บางท่านก็รอรอผมก็ลงไปหมดแล้วนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีคนเห็น
อืม แนวบ่เห็นอยู่
วันนี้ก็ขอพูดเองนะครับผมขอพูดเอง
อ๋อเว้าให้ฟัง
แต่ว่าก็มีเสียงพระอาจารย์อยู่จะให้ฟังอยู่นะครับ
โอ
เสียงพระอาจารย์
้
นะครับ ให้ FC ได้ฟังอยู่
อันมีมีอยู่บ่ที่อัดไว้มีอยู่บ่
อัดไว้ผมอัดเสียงพระอาจารย์ไว้อยู่นะครับเผื่อให้ FC โอ้ยแบบโม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เอาได้ฟังนิดนึงเอา
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับตรงๆเลยล่าง
อืม รอบแรกนี่ต่องวดนี่ก็ฝันว่ากบโดดขึ้นกุฏิบ่จ้า
แมนขึ้นกุฏิขึ้นครบตัวขึ้นกุฏิตัวนั้นก็ไต่ขึ้นมากุฏิมาสินะ
ครับ
ตัวอย่างใหญ่ตาแดงจึงครึ่งรอบแรก
คร
นั่น
เลย
ับ
ให้ไป
มีเก่าเนาะ
พบมันก็เลยตีนท้องตายนะ
อ่า
จ้า
เลยเลยตีไปศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าหก
จ้า
อืม
บานนี้มัน
ศูนย์เก้าหนึ่งกับศูนย์หยังก็ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าหกประมาณเส้นเส้นเส้นสิมีกัน กันเก้าสองกับเก้าเจ็ดนะกันไว้นะ
เก้าสองกับเก้าเจ็ดแหละครับปู่
บนบน บนใช่ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดกันไว้นะ
อืมเก้าสอง
ครับ อันนี้คือตัวกันนะครับ
เป็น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 กันไว้แต่เด่นคือศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าหกตัวเด่นนะ
ครับ
ค่ะ
อืมนั่นแหละ
กลับด้วยไหมครับปู่
ก็ใครจะกลับก็ได้แต่ไม่แน่หวยมันมาอย่างนี้แหละบนนะ
ครับ
เออมันมาอย่างนั้นแหละ
อืม
คือคือคือมอง ตรงนั่นแหละตรงๆแล้วก็จะกลับไปนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ
ค่ะ ส่วนเลขล่างนี่เด้ค่ะปู่มีหาเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าบ่จ้ะ
นี่นะครับพระเอกพระเอกมาแล้วนะครับ
แมนมีมีแค่นี้ล่าง
อืมมีตัวกันบ่ปู่
บอบอมี
ค่ะ มีแต่กันสามตัวเนาะ
คือ ถ้าแมนมันหาเก้าสี่เก้านี่ตัวเด่นหนึ่งเก้าแปดเก้านี่ตัวรองเด้อล่าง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 มีแค่นี้
อืม ครับ
ค่ะ
ตรงตรง
ตรงตรง
ล่างบ่ต้องกลับบนก็
นั่น
บนอยากกลับไว้ก็กลับได้
ตรงเออเราของเราบ่กลับ
ครับผมไม่ต้องกลับนะครับผม
งวดที่แล้วนี่ก็ตรงตรงๆบ่ค่ะ
ครับ
ตอนที่แล้วนี่ตรงตัวใดฮะ
ตรงตรง สี่สอง
สี่สอง
ครับ
เอาเอาวงกลมตัวเน้นให้น้ำแน่ค่ะ
วงกลมไม่ต้องกลับ แต่ว่าผมว่ากลับก็ดีเหมือนกัน
เป็นแนวทางเนาะก็บ่
อืมกลับไว้กันไว้เนาะ
สำหรับ
แน่เด้
อ่าเป็นแนวทาง
ผมเนาะ
สุดนั้นก็ออกตัวกลับทั้งบนทั้งล่าง
มันไม่แน่
ครับ
มันให้อันเก้าศูนย์บ่ศูนย์เก้ากับศูนย์หกบ่ฮึมันออกเก้าศูนย์หกศูนย์ยังนี่ละบ่
อ่าไม่แน่
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ละเอียดก่อนเนาะ
น่ะ อืมไล่ละเอียดก่อนนะ
ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ล่างเจ็ดหมื่นนะครับผม คือเป็นฉายาเนาะเป็นเป็นเป็นฉายานะครับ FC ครับ
อืม
เป็นฉายา
ถือเจ็ดหมื่นผู้ละเจ็ดหมื่นเสียบ่ลูกศิษย์ถือ
ไม่ อืม ครับคือลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหา
เพราะว่ายายหนึ่งถือเป็นล้านพุ่นว่ามันบ่
ถูก เออ FC อยู่ต่างประเทศถูกถูกเป็นล้านเลยนะครับผม
อืม ถือเป็นล้านส่งเงินมาสร้างห้องน้ำเพิ่นถือนำเพิ่นก็ดีเด้
อืม
FC
ครับ
เพิ่นถือนำผู้ใดเพิ่นก็ส่งให้ผู้นั้นเนาะเป็นกำลังใจให้
ใช่ เพราะตอนนี้ท่านก็กำลังสร้างห้องน้ำนะครับผม
อืม
แต่ก็อาจารย์
ยังสิแล้วเราไป
รับรับรับไม่ไหว <laughs> รับรับสายโทรไม่ไหวนะครับดูทางช่องเอาเนาะครับ
รับสายโทรไว้ ห้องน้ำบ่ทันได้แล้วง่ายแม่นบ่
ยังครับผม
ขึ้นโครงแล้วยัง
ครับ
ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นโครงแล้วครับ ยังยังนะครับผม
ที่โอปอไปเบิ่งน่ะแหม
ใช่
อืมเพิ่นก็เฮ็ดจักห้องเฮ้อเพิ่นว่า
จำไม่ได้เลยนะครับนี่ เพราะว่ารอบก่อนของอาจารย์เนาะอาจารย์ที่ที่ที่ถูกมางวดสองงวดแรกจนเขาถวายรถเลยนะครับรถตู้
อืมรถตู้จอดอยู่หั่นอยู่
ครับก็ยังอยากจะถ่ายอยู่อาจารย์ว่าถูกจนถวายรถเหลือพระอาจารย์พระอาจารย์ก็หัวเราะ
อืม สิฮู้วัดเลย ก็สิฮู้วัดเองเออเอายกให้เบิ่งในบัดนี้
เดี๋ยวว่าจะรู้วัด อ่ะนี่นะครับเอาซูมดูนะครับผม
ชุดสองตัวสามตัวนะคะ บนกะลาง เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะสำหรับเลขพระธุดงค์
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม
แคบไว้เด้อค่ะ แต่ว่าโอปอกับบ่ฝันอิหยังเลยได้เลขมาหรือว่าบ่ได้เสี่ยงบ่
ไม่ฝันครับผม ไม่ได้เสี่ยงครับก็
เอาเอียงมาทางพี่นะทางพี่บ่เห็น
เดี๋ยวเรา
เอาตามพระอาจารย์นะครับ
อืมเอียงมาพี่เอียงมาใส่กลางกลางเออเอียงลงไปเรื่อยๆหลายกล้องศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าหกสามตัวนี่คันแม่นถือกะสิถือตรงตรงๆเลยเนาะเดี๋ยวเด้อจับตรงนี้คือกล้องนี้บ่เห็นลายกล้องเดียวบ่เห็น
อ่ะเห็นไหม
กองเต็มเต็ม
อืม
เห็นไหมครับ
อันมือข้างนี่บังเลขนะนี่นี่เออ ว่าอยู่ศูนย์เก้าหนึ่งคือบ่เห็นว่าซั่นแก็บไว้เด้อค่ะ เลขพระธุดงค์นะคะ อันนี้สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
มีครับมีครับตัวเน้นๆพิเศษเลย
ตัวปูมักมันบ่ค่ะบัดนี้
สำหรับสามตัวครับผม
ยังบ่ทันได้ให้แมันบ่
แต่บนเนี่ยให้เน้นให้แล้วนะเอ้ยล่างเน้นให้แล้วเหลือแต่บน
ในวงกลมแมันบ่
ครับผม
เหลือแต่บนนะคะ FC แคปไว้ ค่ะเอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะ
บัดนี้เพิ่นกะสิย้ำอีกมื้อใดน้อแขนแขนงบน้อยๆนี่
ก็ รออาจารย์โทรมานะครับ ถ้าแบบอาจารย์อยู่วัดอย่างนี้เราก็เข้าไปหาได้นะครับ
อืม
อืมต้องต้องนัดก่อน นัดก่อนสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวจะตามให้
เพิ่นก็ ธุดงค์ไปเรื่อยๆบ่ค่อยได้อยู่ติดกิจนิมนต์บ่
ตอนนี้ ตอนนี้ท่านท่านมาอยู่วัดแล้วนะ ท่านก็ไม่ได้ติดจะไม่ได้ไปธุดงค์แล้วนะครับ
บ่
ก็ส่วนมากจะติดกิจนิมนต์มากกว่านะครับผม ก็ไปกิจนิมนต์หลาย ๆ ที่เนาะบางทีก็ไปกรุงเทพบ้างไปอะไรหลาย
จ้ะ
ๆ ที่นะครับ
แต่ว่าคืองานเพิ่นบ่ค่อยว่าง
ก็จะตามให้ ใช่
ความหมายว่าเพิ่นบ่ค่อยว่างปานใด
ครับ ครับ ตอนนี้ท่านก็สร้างห้องน้ำนะครับ
เมื่อก็
ท่านเลยมากลับมาปล่อยนะครับ
อืม
ผม พระธุดงค์นะครับ ชื่อพระธุดงค์นี่แหละครับ วัดป่าช้านี่แหละครับ ผมสามสามร้อยไร่นู่นเลยนะป่าช้า
ปราสาทใหญ่เลยแม่นบ่อืมตั้งแต่กี้ซะพ่อเพิ่นว่าเมมแตกเนาะ
ครับ ครับ
เผาหลายว่าซั่นหลายหมู่บ้านมารวมกัน
อืม
คลิปนี้ก็เป็นแนวทางจั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องโศกหมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ คลิปนี้เด้อค่ะ
ครับผม
ต้องขอบคุณโอปอที่มาเว้าสู่ FC ฟังกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนักความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณโอปอหลายๆค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ